รู้สึกไงฮะจากการที่จะได้
ดีครับ
แซด เอ็กซ์ หก อาร์
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากพี่
ในวันนี้
นอนไม่หลับทั้งคืนเลย ไหนซื้ออะไรให้ผมกินเนี่ย
อืมเห็นแล้ว อร่อยนะ
แล้วเราเราอยู่กับช่องอะไรครับเนี่ย
เจมีไลท์นะฮะ
อ่าฝากเจเลสซิ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้
ได้ได้
ตะเตงตะเตงวันนี้พาน้องเจมาออกรถ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะฮะ
นอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับไปสองสามวัน
ปวดหัวมากใช่เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวงั้นเราออกเดินทางกันอีกสักพักเดี๋ยวไปเจอกันที่ศูนย์นะครับผม
เสียนะอยากบิด อ่า โอเค ผมเดี๋ยวให้น้องเจ ขับไปศูนย์นะฮะเพื่อที่จะไปรับรถเองน้องเขาอยากจะลอง test รถดูนะครับผม ค่อยๆขับนะไม่ต้องรีบ
ร้อยเดียวพอ
ร้อยเดียวไม่มีอยู่จริง
ร้อยเดียว
โอเคร้อยเดียวก็ร้อยเดียว แมสเนี่ยแมสไม่ไม่เก็บแมสก่อนเหรอ
ถ่ายคลิปอยู่ปะเนี่ย ถ่ายคลิปอยู่ปะ
ถ่ายอยู่ครับ
รอป่ะรอป่ะ
พี่มองไม่เห็นอ่ะมันก็ต้องหล่อแล้วแหละจังหวะเนี้ย หืม ชุดล่างเต็มจังตื่นเต้นว่ะไม่ได้ ไม่ได้มานั่งเอ้ยนั่งไงวะ โอ้ย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงระวังรถ มาฮะท่านผู้ชมตอนนี้ถึงเวลาไคลแม็กซ์แล้วฮะ
เกมใส่กระเป๋าได้ไหม
ครับผมเป๋าไหนอะ เป๋าพี่เต็มเลยอะ
ถึงปะ
เต็ม
แบบประมาณเนี้ยถือได้ไหมหรือว่าไง
ถือเหรอโอ้โหแป๊บนึงนะ
เออ ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ได้ไหมของเจได้ปะ
เออได้อยู่กระเป๋าแม่ง
นี่ไงเจ
ไม่เอาพี่เดี๋ยวหาย อากาศไอ้ลมมันเข้าพี่ไม่เห็นเหรอ
เออว่ะ
ฝั่งนู้น
ไม่กัดมือกูนะโอ้โหเอาแล้ว
ไม่กัดหรอก
โชว์ skill
ผมล่าง
โอ้ยตูดสวยนะเนี่ย
อะไรพี่
ตูดสวยมากเลย
ผมเริ่มอยากได้ไฟท้ายแล้วเนี่ย
เออ เจเอาเอาไฟท้ายเดิมพี่ไปโมเองวะ ไปลองทำดูป่ะน่ะ
เอามาดิ
เออ
ได้นะ
work อยู่นะ
ถ่ายคลิปอยู่ไหม
ถ่ายอยู่ครับผม ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะ
ได้ได้ได้
โอ้ยไอ โมเบสยังไม่เปิด
เปิดยัง
น้องเจบ่นเมื่อยฮะน้องเจบ่นเมื่อย
ปวดเลยปวดแขนเนี่ย
<laughs> เอาใครโทรมา
ไม่ต้องพี่
อ่า โอ้โอ้ดิฟักโอ้ดิฟัก
ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมเจเรสซิ่ง TH ครับวันนี้ผมมารับรถที่ศูนย์คาวาซากินะครับผมวันนี้มากับพี่เจมส์พี่เจมส์ถือตากล้องนะครับอันนี้รถอันนี้รถพี่เจมส์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากน้องๆ อาร์ สาม มันพังก็เลย ไม่รู้อ่ะเจ้าไอเจ้าของเจ้าของเขาเขาวางยานะครับผมก็เลยได้ออก แซด เอ็กซ์ หก แทน นะครับผมประมาณนี้ อันนี้รถพี่เจมส์ผมก็ทำให้รอบรอบคันเลย เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีรีวิวลง YouTube นะครับผมเดี๋ยวคันนี้ผมจะรีวิวให้ดูว่าคันนี้ผมทำอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ศูนย์คาวาซากิเลยครับ เดี๋ยวเรา
โต๊ะเซ็นเอกสารก็ได้นี่เอาเอาหมวกมาตรงนี้ก็ได้ โอเค
You cut my heart in a million pieces. Damn, why you gotta be so heartless? Why you gotta be so heartless? You cut my heart in a million pieces. Damn, why you gotta be so heartless?
ไปไหนฮะน้องเจ
มารับรถครับ จอดอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้กันสั่นเนียน
หล่อมากเลยลูกชาย ไหนดูดิ
ๆความรู้สึกแรกที่ได้เจอเป็นไงบ้างน้องเจ ได้เจอลูกชาย
ไม่ได้แอคเลยครับ ไม่ได้แอคสักนิดเลย
ไม่ได้แอคเลยใช่ไหม โหสตาร์ทเลยทีเดียว
สวยอ่ะสวยมากเลย
นี่ไปเอาถุงมือไอ้มาใส่ดู
ฮะ
ไปขโมยถุงมือไอ้ใส่ดิ
ไหนอ่ะ
นู่นน่ะนั่นน่ะ
เออใช่ป่ะ
ลองใส่ดูเข้ามือไหมเข้าก็ขโมย
ขโมยใช่ไหม
ของอะไรไดเนสเหรอเออ
อันนี้ของไอสติเลสนะครับถุงมือไอสติเลส อันนี้คือเอา อันนี้พี่พี่ไอพี่ไอแก ขาย แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับแล้วก็มามาซื้อคันนี้นะครับ
<laughs> อย่างนั้นเลยทีเดียว
ได้อยู่ได้อยู่
ถุงมือแล้วกระชับไหม
ได้พี่แน่นๆดี
ต้องโดนแล้ว
เดี๋ยวพี่ให้พี่นัทอธิบาย
ได้ครับผม
อ่ะ
ขโมยรถลูกค้าขี่เล่นก่อน
ไปลงกลางๆก็ได้นุ่ม
ล้มแปะแพะลงมาเรียบร้อย
Me like.
You cut my heart in a million pieces. Yeah, why you gotta be so heartless? Why you gotta be so heartless? You cut my heart. Why you gotta be so heartless? Why you gotta be so heartless? You got me like.